สวัสดีค่ะมาพบกับพวกเรา Shamoy กันนะคะ
สถานการณ์ตอนนี้นะคะ คุณ Shamoy มีคนจะแย่ง mage ไอสันเปลี่ยนแล้วเล่นไม่ทัน
ตอนนี้คือหัวร้อน เล่นกากแต่เสือกมาด่าโลมไอ้เหี้ย
ยังไงครับ
กูเป็นที่รองรับอารมณ์แม่งทุกอย่างอีดอกเอ้ย
อ่ะกูได้แบนนี่หว่ากูต้องแบนกูต้องแบนก่อนแบนโอสุ
ถ้ากูทำทรงมึงกูทำทรงกูทำทรงแบบ ยังไงล่ะกูทำทรงแบบว่า
ขอ mage ได้ไหมไม่อยากป่า ไม่เป็นไรตอนนี้กูไม่ได้ใช้เมด
คือแบบกูทำทรงว่าแบบ อยากเอาโลมาแบบเอามากันกล้าโลมาเพราะว่าแบบเล่นแล้วเท่อะไรอย่างเงี้ย
ว้าว
ทั้งทั้งที่แบบว่าตัวฝั่งตรงข้ามคือมี อะไรนะมีอเลนมีเพนกูเอามากันกล้ามาทำไมหรอกูเอามาแบบ ทำทรงอะมึง
อืม นะ ตอน
นะ
ตอนเนี้ยเท
คือแบบกูเอามาทำทรง
ตอนเนี้ยเทลไม่เหมาะ
กูมาทำทรงอ่ะ
เพราะลิงจะทุบกู กูเปิดให้ก่อนเลยแล้วกัน
กูมาเพราะอยากเท่กูจะเล่นอะไรนะไอ้เหี้ย
ก็เรามาพบกับ Capheny กันอีกแล้วนะคะทุกคน คารี่สุดปรับเพราะว่าน้องเก่ง
กูเอา Veres มาได้ปะวะตอนเนี้ย
มันก็ได้ออกเปิดตาด้วยนะตอนเนี้ย ก็เดี๋ยวเราไปปะทะกับลาวิลคิดว่า
ได้ใช่ไหม เอามาทำทรงไงกูเอามาทำทรง
สู้สู้ได้อยู่มั้ง
จริงๆกูก็มีหยานนะเอาจริงๆอ่ะ
ทำไมมึงจะเอาหยานมาโลมหรอ มันออฟมันออฟเก่งมากเลยนะกูไปเห็นเขาบอกว่าเออแบบ
เออได้อยู่
ถ้าคนเล่นเก่งๆอ่ะเอาไม่ลงเลยนะเว้ย
แค่โลมมันก็ถึกนะเพื่อน
ไม่ไม่แน่ใจอ่ะไม่ค่อยได้เห็นหยานลมเท่าไหร่มันเสียของเปล่าออฟน่าจะเกิดกว่าไหม
กูยัง ไม่เคย ไม่เคยเล่นหยานโลมเลยสักครั้ง
อือฮึ
กูก็อยากลองเหมือนกันนะเว้ยอะไรแปลกๆอะ
โอ้โหนาคอสกับลิงชิบหายละ
เหมือนตามเมื่อกี้แบบอย่าเจอกันอีกเลยนะอะไรเงี้ยทั้งทั้งที่ฟาร์มกากชิบหายอะไรเงี้ย แล้วแล้วตัวเองฟาร์มกากแล้วแบบมาลงกับโลมหมดเลยไอ้เหี้ย
ไม่ตาเนี้ยมันอาจจะอยู่ฝั่งนั้นก็ได้นะเว้ย
มาดิกูฆ่าแม่ง ไม่ให้เหลือ
ไมาแล้วประเด็นน่ะมึง
กูจะบอกว่าเออกูเอามาทำทรง
มึงจำชื่อเขาได้หรอ
กูจำได้กูจำแม่นเลยอีสัตว์
โอ้โห อ่ะมึงดูแล้วกันอ่ะมึงดู
ไหนพึ่งพึ่งตา ไม่มี
จบ
ไม่มีไอ้เหี้ย กะว่าจะแบบ แม่ง จะไปทำทรงใส่ซะหน่อยไอ้เหี้ย
เอาละค่ะถ้างั้นทุกคนคะเราก็เข้าไปดูในเกมกันได้เลยนะคะ
ทำทรงอะทำทรง
อ่ะมา
เอามาทำทรงเพื่อนเอามาทำทรง
เอ้ยกูเล่น carry เหรอวะ
กูได้ กูได้คำพูดมาแล้ว
ว่าทำทรง
เอามาทำทรงมาทำทรงเออเอามาเท่เจ๋งไง
จ้ะ
เอามาเท่ไงแต่อันดับสามอะเอามาเท่เฉยๆไง แหมเหี้ย เล่นกระจอกแต่เสือกมาด่ากูว่ากูเอามาทำทรง ฟาร์มก็เหี้ย เล่นนาคอสยังไงให้โดนล้วงไอสัตว์
มุมอ่อนมุมอ่อน
ที่กูอยู่ฝั่งตรงข้ามนะ นาคอสแม่งไม่โดนกูล้วงสักทีเลยไอ้เหี้ย มูฟออนไม่ไวขนาดนั้นเพื่อนเพราะว่ากูมูฟออนเป็นลำวงมาตรฐานเลย
โอเคค่ะทุกคน เมื่อกี้เงียบนิดนึงนะคะเพราะก็ลุ้นเหมือนกัน ลุ้นจนเยี่ยวจะแตกแล้ว
เปิดบัช ได้เนี่ยมีนาเนี่ย
เดี๋ยวสิเพื่อน
เนี่ยมันดึงกูเนี่ย
คลิปสำคัญกว่าชีวิตเพื่อนนะคะจังหวะนี้
อย่าอย่าอย่ามาทำทรงแถวนี้นะเพื่อน
กูใช่ไหม
เอออย่ามาทำทรง
อืมทำตรง อือหือกู
ถอยถอย
เอ้า มันแรงขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เพื่อนแม่งไม่มาเลย ออกของเฮียอะไรเนี่ย เฮ้ยมันมันหมุน ขนาดนั้นวะ
ทุกคนใจเย็นนะคะเพราะว่าต้นเกมเราสู้มีน่าไม่ค่อยได้เนาะเพราะว่าคาเฟนี่แม่งยิงรัวมากเหมือนไปยิงให้แบบมีน่ามันปั่นเล่นเฉยๆอะ อดทนนะคะทุกคน
ให้ดูดเลือด
เป็นช่วง carry carry ตั้งตัวนะคะช่วงนี้
มึงดู มึงดู carry ฝั่งเอ้ยไม่ใช่
กูกูกู carry
นาคอสฝั่ง นาคอสฝั่งนู้นนะ กับบวกกับนาคอสตามเมื่อกี้ที่เราเล่น เอามาทำทรงอย่างเงี้ย มาดิ
หรือว่าเรา
ออกเฮียอะไรของตา ไอ้เหี้ย
คือไอ้ปืนชาร์จของคาเฟนี่อ่ะต้นเกมมันไม่ได้แรง ขนาดนั้น อดทนนะครับทุกคน พิสูจน์ พิสูจน์ใจรัก carry
เออ
อะไรอะไร
ได้ไงเมื่อกี้
มึงเชื่อมั่นในตัวกูเพื่อน
มีน้ามึงอย่านะ
ไม่กูเอามีนะไม่ค่อยได้ต้นเกมอ่ะแต่ว่าไม่แน่นะถ้าสมมุติว่าได้ของสัก สามชิ้นอ่ะ ต้องวัดดวงว่ะ โอ้โห
โอ้โหเฮียมังกรนี่ก็สับให้ยิงแบบ นั่นเกิน มึงจะกะให้เอาตายเลยใช่ไหม
เอามันออกมาเพื่อนไม่มีใครแทงหายเลือดมังกรลี
เอาเอา สวย
สู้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 ใครอยู่กับกูไม่รู้
กูไม่สู้ไอ้เหี้ย มึงดูเลือดกูยัง
มึงเมดมันหลุดเมดมันหลุด
เห็นเลือดกูดิ
อือหือเต็มหน้ากู
เมจมันหลุดแต่ carry มันไม่หลุดเพื่อน
ใช่ carry มันไม่หลุดไง
นาคอสนาคอส
มึงให้กูกลับก่อนไม่ได้หรอวะ มึงจะบวกอะไรกันขนาดนั้น
เออกูไล่มันไปไงกูไม่ได้บวกกูไล่ให้ไอ้เหี้ย
ให้กูเติมเลือดหน่อยเหอะ carry ก็มีหัวใจนะทุกคน
ไม่ใช่อะไรหรอก กูวืดเมื่อกี้
อ้าวสัตว์ไม่ได้ดูมึงเลยเมื่อกี้ carry ก็มีชีวิตนะคะ
กูวืดทุกดอก
ตายได้และเจ็บเป็น
เราบอกว่ากันให้ กูวืดทุกดอกแล้วบอกว่ากันให้
เฮ้ยเพื่อน
อย่านะอย่านะทำทรงนะมึงอะ
ทำไมคาเฟนี่ไม่ด่าวิทอย่างนั้นวะ อ้าวเพื่อนไม่ต่อ
ตอบไม่ได้เฮียกูหมดทุกทางแล้ว
มึงตี carry สิวะโอ๊บไม่เป็นไรกูได้
กูไม่มีแล
ไม่ไม่กูห้มายถึงว่าอีคาเฟนี่อ่ะเมื่อกี้มันล็อกเป้าแต่ไอมีน่าเว้ยกูอ่ะพยายามแบบไถอ่ะเพื่อที่จะให้มันอ่ะเปลี่ยนเป้าหมายไปตี
ว กู
carry มึงนึกออกปะ แต่มันอ่ะคือซอยมีหน้าแบบไม่หยุดเลยอ่ะแล้วแบบมึงเปลี่ยนเป้าให้กูสิอะไรอย่างเงี้ย
เออ น้ำตากูจะไหลแล้วเมื่อกี้
ทรมานมาก แต่อีคาเฟนี่ก็ทำสำเร็จ มันไม่ยอมเปลี่ยนเป้าเลยอ่ะ
ก็ก็ให้มันตายก่อนไงมันล็อกเป้าจะมีหน้าตาย
ใช่มันแบบ มันมันแบบอีมีน่าเท่านั้นอะไรเงี้ยคาเฟนี่แบบ ไม่ยอมเปลี่ยน ไม่คุยออกอะไรวะเนี่ย
มาเจอ ทำทรงไหมล่ะมึง กูเลยอยากเจอทีมเมื่อกี้จังเลยทีมฝั่งกูนะ
แต่
กูจะตบให้
ยังไงคือมึงอยากอยู่ทีมทีมแบบทีมเดิมเหรอ
พูดไม่ออก ไม่อะกูจะไปอย่ามาทำทรงอย่ามาทำทรงแถวนี้นะ
มึงไว้ใจเมดใช่ไหมเพื่อน
เฮ้ย
มึงไม่รอกู
ติดอันดับเลยนะเว้ย
อ้าวเหรอ
เออกูจะตายแล้วเนี่ยติดอันดับเนี่ยเมด
กูมาละ
เมดติดอันดับแต่กูจะตายแล้วเนี่ย
โอ้โหมึงกูโดนล็อกพอดีกูขอโทษเพื่อน มาต่อต่อต่อได้ได้มึงได้ได้ถ้ากูทันถ้ากูทัน
เอานาคอสดิ
นี่ไม่ไม่กูเอา carry ก่อน
สวย เอานาคอสเอานาคอส ลิงจะเอากูนะเนี่ยเชื่อกูไหม
ทำไมกูไปไล่นาคอสอย่างนั้นวะกูเอาความมั่นใจมาจากที่ไหน ถึงไปไล่นาคอสอย่างนั้น
มือมึงอะทำทรงไอ้เหี้ยเอาความมั่นใจที่ไหนเออ
เอาเหรอกูทำทรง กูทำทรง
ใช่มึงทำทรงทำทรงมันเท่
กูหิว กูหิวข้าวอ่ะเพื่อน
อืมเหมือนจะหิวข้าวเลยเนี่ย
ไม่ตอนนี้กูหิวจริงๆ ได้มั้งแพนด้า ไม่มีกูหรอก
ได้ ลิงมา
เพื่อนเข้าเข้าโอ้ไม่มันไปแล้วมันไปแล้ว
เข้าเหี้ยอะไรเร็วชิบหายเลยลิงเหี้ยเนี่ย
ลิงลมอ่ะมึงรู้จักไหม
เอาเอาเอาเนี่ย
เออเออมา ของจริงของกู
งั้นก็
อ่ะมันหายอีกแล้วอ่ะ
เอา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 ป้อมมายิงกูเนี่ย
เออเออกูยิงอยู่กูยิงอยู่
มันมีคลิปนะเว้ยแต่ไม่เอาไอ้เหี้ยเล็งกูไปซะ หลายรอบแล้วไอ้เหี้ยหลายรอบแล้วกับกูเนี่ยป้อมเนี่ย
มึงมึงมึง ล่างล่าง ทำไมไม่มีคนกันวะ
วิ่งทั่วแมปแล้วจังหวะเนี้ย
ใช่ไหม เราขึ้นบนลงล่าง
นี่มันเม็ดเม็ดฟ้าจริงปะเนี่ยไอ้เหี้ย
แต่มันแค่มีหน้าตัวเดียวเองไม่ใช่เหรอวะ
เออกูก็ถามอยู่นี่ไงว่าเม็ดฟ้าจริงปะเนี่ย
โอ้โห อ้าวกูได้เหรอกูคิดว่ากูไม่ได้
กลางอะลิงว่ะ กูอยากได้ลิงไอ้เหี้ยนี่มั่ง
รีบจบรีบจบเถอะกูหิวข้าว อืมเพื่อนกูไม่โดนสักตัวแน่
โอ้ยเหี้ยติด โดนนะมันติดโล่ไอ้เหี้ย
ๆนี่หรอ
อืมลาวิวมิโล่ skill สองไง
มึงได้โดน
double kill
ตีป้อมมันละเพื่อน
อุ้ย double kill
ทำไมอีเวเลสมันโหดขนาดนั้นวะ ใช่ไหม
อย่ามาทำทรง
เก็บกดมาใช่ไหม
อย่า เออกูเก็บก่อน มันด่ากูว่าทำทรงไอ้เหี้ย
เออ
ทำไม กูเอามากันกล้าโลมันผิดมากหรือไง ไม่ได้หนักหัวพ่อมึงแน่
โอ้ยตายเดี๋ยวมันออกคลิปไม่ได้มึงกูขี้เกียจตัด
ออกได้
นะครับทุกคน โอ้ย ทุกคนหา เราพยายามที่สุดแล้ว เอาว่ะเวเลสกู flicker ว่ะอากูไม่ตัดด้วยช็อตเนี้ยกูให้มึงแบบได้เฉิดฉาย
ฆ่าเพื่อนกู
เฉิดฉายเพื่อนเฉิดฉาย ตามติดชีวิตเวเลสนะคะทุกคน
เหี้ย
จังหวะนี้
เอาเหี้ยแพนด้า
จังหวะนี้เวเลสทำไงคะ เวเลสพูดพูดปะวะ ถ้าเวเลสโดดตายหาค่ะจังหวะนี้
ไม่เวืดไอ้เหี้ย แพนด้าโดดแทนแล้วเหี้ย
โอเคจบ
มังกรไหมอืมมังกรน่ะ เวเลสแม่งไม่ดูดเลือดเหมือนไอ้นี่เลยวะ
มันดูดอยู่นะ
ไอ้เหี้ยกูจะตาย ดูดเบาชิบหายเลยเหี้ยแม่มังกรมันดูดเลือดได้เหรอ อย่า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 นะ
เอามัง มึงเอามังกรไหมเราจะได้แบบขึ้นง่าย
อย่า อืม
ๆมาครับทุกคน เจ๊เปิดเองเจ๊เปิดเอง
รีบจบรีบจบเดี๋ยวคลิปยาวเหี้ย
จริง คือ carry ต้อง มีแทงบ้างก็ดีจริงๆอ่ะโอ้โหมึงกูโดนปั้งเข้าหน้า กูจะตายห่าแล้วเพื่อน
อย่าอย่าทำทรง อย่าทำทรงต่อไปตัวต่อไปที่กูจะเล่นก็เบเลสนี่แหละไอ้เหี้ย จะเล่นแม่งให้ช่ำเลย นี่อ่ะ รอดไหมล่ะ หายกันหมดสมหน้า
โอเคค่ะทุกคนก็ เตรียมจบเกม
โอ้กูเห็นแพนด้า กูเห็นแพนด้าแล้วกูตกใจกูนึกว่าฝั่งตรงข้ามไอ้สัส มีใจคอไม่ค่อยดี จิตใจมันห่อเหี่ยวอ่อนแอ อย่าอย่ามาทำทรงไอ้เหี้ย อย่านะอย่านะ ทรงอ่ะทรงอ่ะ ทรงไม่ใช่ว่าจะทำกันง่าย
อ่าโอเคค่ะทุกคนก็จบเกมไปที่เรียบร้อยนะคะ
ๆครับ ขอบคุณที่รับชมถึงทุกตอนนี้ อย่าทำทรงนะทุกคน
เกมนี้เราก็ได้เอ็ม วี พี ไป แล้วก็ทำ damage
อย่าอย่าทำทรงนะ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของทีมนะคะทุกคนเกมนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะที่รับชมรับฟังนะคะขอบคุณค่ะ
อย่าทำทรงนะทุกคน
อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ
อย่าทำทรงนะทุกคน อย่าทำทรงนะทุกคน จบคลิปแล้วเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับสไตล์การเล่นของพวกเรา Shamoy ถึงจะเล่นได้ไม่ดีเท่าไหร่ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อด้วยเด้อ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดถูกใจกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ